สวัสดีครับวันนี้จะมา พูดเรื่อง Non-Chord Tone นะครับ เราจะมาดูกันว่า Non-Chord Tone นี่คืออะไรนะครับ Non-Chord Tone คือโน้ตนอกคอร์ด โน้ตที่ไม่ได้อยู่ในคอร์ดนะครับซึ่งให้ความรู้สึกที่ กัดหูเรานิดนึง แต่โน้ตนอกคอร์ดนะครับเราสามารถเอามาทำให้กลมกลืนไปกับตัวโน้ต นะครับกับในคีย์หรือในคอร์ดของเรานะครับทำให้น่าฟังมากขึ้นนะครับ จังหวะอ่อน จังหวะอ่อนคือจังหวะที่ไม่ได้มีความสำคัญมากหรือลงคอร์ดของเพลงนะครับโดยจังหวะอ่อนนั้นมีทั้งในจังหวะตกและจังหวะยกได้เช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นอยู่กับบริบทของ การลงคอร์ดของเพลงหรือ โน้ตเพลงนะครับ จังหวะอ่อนของ 2-4 ในจังหวะ แรกนะครับของแต่ละห้อง จะเป็นจังหวะหนักนะครับ เพราะมีการให้ความสำคัญต่อเมโลดี้ และมีคอร์ดมารองรับนะครับ ส่วนจังหวะที่2ของห้อง นั้นจะเป็นจังหวะอ่อนนะครับต่อไปเรามาดูใน time 6 3 4 นะครับ ในจังหวะ แรกของแต่ละห้องนะครับ จะเป็นจังหวะหนักเพราะมีการให้ความสำคัญของเมโลดี้เช่นเดียวกันแต่จังหวะอ่อนของ 3 4 ครับจะไปอยู่จังหวะที่2กับ3ครับ ของแต่ละห้องครับ ต่อไป 4 4 นะครับ เช่นเดียวกันนะครับจังหวะที่1ของ 4 4 ก็จะเป็นจังหวะหนักนะครับ 2 3 4 ก็จะเป็นจังหวะอ่อนนะครับ ต่อไปประเภทของ Non-Chord Tone นะครับประเภทของ Non-Chord Tone เนี่ยจะมีด้วยกัน10ประเภทนะครับ <coughs> เรามาดูประเภทแรกกันเลย PT นะครับ PT โน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นระหว่าง โน้ตใน2คอร์ด ตัวที่เคลื่อนตามกันไปเป็นทิศทางเดียวนะครับ มักจะเกิด บนจังหวะเบานะครับเช่นแบบนี้ครับ ก็จะไล่โน้ตไปนะครับจังหวะเบาก็คือที่วงกลมไว้นะครับอันนี้คือ PT นะครับ ต่อไป APT นะครับ APT คือโน้ตนอกคอร์ดนะครับ ที่มีการไล่เรียงตามลำดับตัวโน้ตตัวแรก ขึ้นไปหาตัวโน้ตที่สูงกว่านะครับ เป็นยังไงไปดูตัวอย่างครับ แบบนี้ครับ APT คือ โน้ตตัวใกล้แล้วไปตัวไกลนะครับ เช่นตัวนี้ก็จะเป็นลาซอนโดนะครับ ต่อไปเป็น NT นะครับ NT โน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นระหว่างโน้ต2คอร์ด ซึ่งเป็นตัวโน้ตเดียวกันนะครับ โดยตัวโน้ตจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าในคอร์ดเพียงขั้นเดียวนะครับ เรามาดูตัวอย่างว่าเป็นยังไงนะครับ NT จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นขึ้นและลงนะครับ ก็จะเป็นขึ้นและลงนะครับ อันนี้โน้ตนอกคอร์ดจะอยู่ตรงนี้ครับนะฮะ ต่อไป ANT นะครับ ANT นะครับโน้ตไม่ได้อยู่ในจังหวะเบานะครับ หรือโน้ตตามถือว่าโน้ตตัวนั้นเป็นประเภทโน้ตเคียงเน้นนะครับ เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือ ANT นะครับ มันจะคล้ายๆกับ NT แต่ว่าไม่ได้อยู่ตัวหน้าแล้วจะมาอยู่ตัวหลังแทนนะครับ ต่อไปเป็น APP นะครับ APP เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นในจังหวะหนัก และเกาสู่โน้ตในคอร์ด ซึ่งโน้ตในคอร์ดอยู่บนจังหวะเบากว่านะครับ อันนี้คือ APP นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ตึ๊ดตึ๊ดนะครับผม ต่อไปเป็น ET นะครับ ET เนี่ยเป็นโน้ตนอกคอร์ดที่กระโดดขึ้นหรือลงจากโน้ตในคอร์ดนะครับ กระโดดขึ้นหรือลงนะครับ ดูกันว่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นแบบนี้ ก็คือ ET ก็คือใกล้แล้วกระโดดนะครับ อันนี้คือ ET นะครับ ต่อไปเป็น ซัดนะครับ ซัดคือโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นในจังหวะเน้นหรือกระบวนการในการซับซ้อนของกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าโน้ต APP นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยว่า sus เป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ sus นะครับ sus ก็คือโน้ตตัวนี้ตัวนี้มาตัวนี้ แล้วก็มี slur มาตัวนี้ อันนี้คือ sus นะครับ ต่อไป rest นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เอาโน้ตในจังหวะเน้นตัวแรกมาขยายขึ้น จนเป็นโน้ตอีกตัวหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่า rest เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ rest เป็นอย่างนี้ <coughs> rest คือโน้ตตัวนี้ slur มาตัวนี้ แล้วก็ขึ้นไปตัวนี้นะครับ อันนี้คือ rest ต่อไป ant นะครับ ant โน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นในจังหวะเบา เกิดขึ้นระหว่างโน้ตใน2คอร์ด ในคอร์ด2ตัวนะครับ ที่มีลักษณะระดับเสียงต่างกันนะครับ เช่นแบบนี้ เป็นตัวนี้มาตัวนี้แล้วก็ slur มาตัวนี้ อันนี้คือ ant นะครับ ต่อไปเป็น CT นะครับ CT โน้ตเคียง2ตัวที่อยู่ติดกันทั้งโน้ตเคียงบนและโน้ตเคียงล่าง โดยโน้ตเคียงกัน โดยโน้ตเคียงบนโน้ตเคียงล่าง จะอยู่ในตำแหน่งก่อนหรือหลังก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ เรามีโน้ตตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ถ้าเราใส่ PT ก็คือโน้ตตัวนี้ก็ได้ หรือโน้ตตัวนี้จะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ และโน้ตตัวนี้ที่ใส่ตรงนี้จะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องสลับกันนะครับ ถ้าตัวนี้อยู่ล่างตัวนี้ต้องอยู่บน ถ้าตัวนี้อยู่บนตัวนี้ต้องอยู่ล่างนะครับ